ดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูอ้วนอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องพัฒนา พัฒนาการด้านการเมือง การปกครอง สมัยอยุธยา เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูการ์ตูนในหัวข้อนี้ดีกว่า เนาะเพราะถ้าครูอ้วนพูดสอนเนี่ย นักเรียนก็อาจจะหลับกันได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
การเมืองการปกครองไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงรัตนโกสินทร์เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายครั้ง ซึ่งครั้งที่สำคัญสำคัญก็มีดังต่อไปนี้ครับ มาถึงการเปลี่ยนแปลงสมัยอยุธยานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสามสมัยด้วยกัน สมัยแรกก็คือสมัยพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ราชธานีในสมัยนี้ก็คือกรุงศรีอยุธยานี่แหละครับ ในสมัยนี้บ้านเมืองมีพื้นที่กว้างขวางขึ้น ประกอบกับรับแนวคิดทางด้านการเมืองการปกครอง และการจัดการปกครองส่วนกลางเป็นรูปแบบจตุสดมเข้ามาจากขอม ในสมัยนี้จึงมีการปกครองแบบเทวราชา ซึ่งจำง่ายๆก็คือเทวราชา สมมุติเทพ เสพอำนาจ มาตรห่างเหิน เดินทางธรรม
โอ้โหพี่ แต่ละคำแปลว่าอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่ยากเลยครับ สมมุติเทพก็คือ เชื่อว่าพระมหากษัตริย์เป็นองค์อวตารของเทพเจ้า ทำให้คำสั่งทุกคำสั่งถือว่าเป็นกฎหมาย เสพอำนาจก็คือกษัตริย์มีอำนาจรวมศูนย์ ส่วนมาตรห่างเหิน คือกษัตริย์ไม่ได้ใกล้ชิดกับประชาชน เนื่องจากจำนวนคนมีเยอะมาก และขนาดอาณาจักรก็ยิ่งใหญ่พอสมควร และสุดท้ายเดินทางธรรม คือยึดหลักทศพิธราชธรรม และจักรวรรดิวัตรในการปกครองด้วย การปกครองส่วนกลางมีการปกครองแบบจตุสดม แบ่งเป็นสี่กรม คือเวียง วัง คลัง และนา ผู้ดูแลกรมเวียง คือขุนเวียง มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของพระนคร ผู้ดูแลกรมวังก็คือขุนวัง มีหน้าที่ดูแลกิจการของราชสำนัก และพิจารณาตัดสินคดีความด้วย ส่วนผู้ดูแลกรมคลัง ก็คือขุนคลัง มีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของแผ่นดิน และเรื่องการต่างประเทศ รวมไปถึงการเก็บภาษีต่างๆ ยกเว้นภาษีเกี่ยวกับการเกษตร ส่วนผู้ดูแลกรมนาก็คือขุนนา มีหน้าที่ออกสิทธิ์ในการทำไร่ทำนา เก็บภาษีและผลิตผลเข้าสู่ศูนย์กลาง การปกครองส่วนภูมิภาคในสมัยอยุธยาแบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับ แตกต่างจากสมัยสุโขทัย ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเมืองหน้าด่าน ซึ่งจะมีคอนเซปต์เหมือนกับหัวเมืองชั้นใน หรือเมืองลูกหลวงในสมัยสุโขทัย ส่วนหัวเมืองชั้นในในสมัยอยุธยาที่แตกต่างก็คือจะมีการส่งขุนนางไปปกครอง ไม่ใช่ส่งพระราชโอรสเหมือนสมัยสุโขทัย ต่อมารัชสมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองมากที่สุดในอยุธยาก็คือ รัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งในสมัยนี้ราชธานีก็คือกรุงศรีอยุธยา แต่จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เสด็จไปประทับที่เมืองพิษณุโลก ส่งผลให้ช่วงเวลานั้นพิษณุโลกกลายเป็นราชธานีอยู่ระยะหนึ่ง การปกครองส่วนกลางมีการเปลี่ยนแปลงชื่อกรมของจตุสดมและชื่อผู้ดูแลกรมด้วย ดังต่อไปนี้นะครับ กรมเวียงเปลี่ยนเป็นนครบาล ขุนเวียงเปลี่ยนเป็นเจ้าพระยายมราช กรมวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกร ขุนวังเปลี่ยนเป็นพระยาธรรมาธิบดี ส่วนกรมคลังก็เปลี่ยนเป็นโกษาธิบดี ขุนคลังเปลี่ยนเป็นพระยาโกษาธิบดี และสุดท้ายกรมนาเปลี่ยนเป็นเกษตราธิการ ส่วนขุนนาก็เปลี่ยนเป็นพระยาพลเทพ
โอ้โหพี่ ถ้าจะรัวขนาดนี้นะคะ
ไม่เป็นไรครับน้อง พี่มีคำท่องง่ายๆนะครับ ท่องตามนี้เลยครับ เวียง วัง คลังนา นครมาโกตรา ยมมาโกพล ท่องเองนะครับ
เวียงวังคังนา นครมาโกตรา ยมมาโกพล
อีกรอบครับ
เวียงวังคลังนา นครมาโกตรา ยมมาโกพล เย่ จำได้แล้ว
ดีมากครับน้อง แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีการแบ่งการบริหารราชการออกเป็นสองส่วน ซึ่งแบ่งตามหน้าที่ครับน้อง โดยให้สมุหกลาโหมคุมกิจการทหารทั่วราชอาณาจักร และสมุหนายกคุมจตุสดมและฝ่ายพลเรือนทั่วราชอาณาจักร
แล้วทำไมต้องแบ่งเป็นสองส่วนด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับเจ้านายไงครับ และนอกจากนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับกษัตริย์ด้วย ในส่วนภูมิภาคก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญโดยปัจจัยที่นำไปสู่การปฏิรูปการปกครองก็คือ ปัญหาการแย่งชิงอำนาจ ดังตัวอย่างในสมัยพระอินทราชา ซึ่งเป็นพระอัยกาในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต เจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา พระราชโอรสก็ทำสงครามแย่งราชสมบัติจนสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ เจ้าสามพระยาซึ่งเสด็จมาทีหลังจึงได้ขึ้นครองราชย์และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนในสมัยของพระบิดา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาค โดยการยกเลิกเมืองหน้าด่าน และการส่งราชโอรสไปปกครอง รวมไปถึงการขยายเขตการปกครองของราชธานีออกไปถึงเมืองที่อยู่รายรอบ เรียกว่าวงราชธานี ในส่วนของหัวเมืองชั้นในเปลี่ยนฐานะเป็นเมืองจัตวา โดยมีผู้รั้งเป็นผู้ปกครอง ผู้รั้งนี้ไม่มีอำนาจในการสั่งการด้วยตนเองต้องฟังคำสั่งจากราชธานีเท่านั้น หัวเมืองชั้นนอกให้แบ่งออกเป็นตรี โท เอก ตามขนาดและความสำคัญ ต่อมาครับ สมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกสมัยในอยุธยาก็คือ สมัยของพระเพทราชา ปัจจัยที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็คือ สมุหกลาโหม มักก่อการยึดอำนาจกษัตริย์ เนื่องจากเป็นผู้ควบคุมดูแลฝ่ายทหารทั่วราชอาณาจักร ทำให้มีอิทธิพลและอำนาจมักสะสมกำลังและไพร่พลไว้จำนวนมาก พระองค์จึงมีการแบ่งเขตและหน้าที่การปกครองใหม่ คือสมุหนายก คุมหัวเมืองฝ่ายเหนือ ให้จำง่ายๆ นอนหนูก็คือเหนือนะครับ สมุหกลาโหม คุมหัวเมืองฝ่ายใต้ และโกษาธิบดี คุมหัวเมืองฝ่ายตะวันออก รวมถึงหัวเมืองชายทะเล โดยทั้งสามส่วนจะคุมกิจการทหารและพลเรือนไปพร้อมๆกัน ต่อมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีการลดบทบาทสมุหกลาโหมลงเหลือเพียงแค่เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ซึ่งจากการคาดเดาแล้วเหมือนสมุหกลาโหมจะกระทำความผิดอะไรสักอย่าง ก็เลยถูกลดบทบาทลงไป และนอกจากนี้ก็ให้โกษาธิบดีคุมหัวเมืองฝ่ายใต้แทน สมุหกลาโหมได้อำนาจคืนในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
อ้าวเป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วเนี่ย นักเรียนคิดว่าการจัดระเบียบปกครองเนี่ยจะมีผลต่อการรักษาเอกราชไหมคะนักเรียน มีผลนะคะนักเรียน เพราะการจัดระเบียบการปกครองเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับสภาพบ้านเมือง จึงจะช่วยรักษาเอกราชไว้ได้นะคะนักเรียน แล้วนักเรียนจำได้ไหมว่ารูปแบบการปกครองของสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย ใช้ต่อมาจนถึงสมัยใด ลองติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกสิ อ่าก็ใช้ต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็ถ่ายส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มสังคม ประวัติศาสตร์ป ห้า เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียน เราก็มาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งถามว่า เพราะเหตุใด การเมืองการปกครองของอยุธยาในระยะที่หนึ่งจึงมีการควบคุมกำลังคนอย่างเข้มงวด อ่า นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย ครูให้เวลาห้าวิ เลย เพราะกรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่ตั้งขึ้นใหม่ จึงต้องมีการควบคุมกำลังคนอย่างเข้มงวดด้วยการจัดการปกครองในเมืองหลวง และการจัดการ การจัดการปกครองในหัวเมืองนั่นเอง ข้อสอง เมืองประเทศราชจะต้องปฏิบัติต่อกรุงศรีอยุธยาอย่างไร ห้าวินาทีเหมือนเดิมนะคะ เฉลย เมืองประเทศราชจะต้องส่งเครื่องบรรณาการมาแสดงความจงรักภักดี ต่อกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ข้อสาม สาเหตุของการปฏิรูปการปกครองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถคืออะไร ครูให้เวลาห้าวินาที เฉลยค่ะ เพราะมีการขยายอาณาเขตที่กว้างขวางไปจากเดิม ทำให้สังคมมีความซับซ้อนมากขึ้น และได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากข้าราชการที่มาจากสุโขทัยและเขมร จึงเกิดการปฏิรูปการปกครองขึ้นนะคะนักเรียน ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ สมเด็จพระเพทราชา มอบอำนาจในการดูแลให้สมุหนายก และสมุหพระกลาโหม แยกออกจากกันเด็ดขาด เพราะเหตุใด เฉลยเลยค่ะ เพราะสามารถ คานอำนาจระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการปกครอง และความรวดเร็วในการเกณฑ์ไพร่พลได้นั่นเองนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนจดอันไหนไม่ทันเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยย้อนคลิปไปนะ แล้วกดหยุด แล้วค่อยจดก็ได้นะคะนักเรียน เมื่อจดเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายส่งมาที่ไลน์กลุ่มสังคมของเรานะคะ อย่าลืมตามงานเก่าๆกันด้วยนะคะนักเรียน ถ้าใครไม่ทันงานไหนเนี่ยทักมาหาครูอ้วนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ